ป๊าด เบิ่งเพิ่นยกเครือกล้วยมาไว้ในซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ มาเครือใหญ่กะด้อกะเดี้ยแท้พี่น้องจ๋า พู้นน่ะ บักนัดก็มีจ้ะ ป๊าด คือบ้านเฮาแฮง สวัสดีจ้า เอฟซี สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายจิ๋วพากันขับรถมาทางทิศตะวันตกของเกาะจ้ะ ไปเบิ่งกันว่ามันสิมีบ่อนเที่ยวสวยๆ ให้เฮาเบิ่งบ่เนาะจ้ะ เปลี่ยนทิศไปเรื่อยล่ะพี่น้อง มาทั้งทีก็ต้องไปให้มันฮู้มันเห็นเบิดซุหม่องเนาะ เพิ่นว่ามันงามเฮาก็อยากเห็น ไปกันจ้ะพี่น้อง เอาวิวสองข้างทางมาให้เบิ่งกัน บรรยากาศทางนี้ต้นไม้เขียวดีจ้ะพี่น้อง อยู่บนเขาก็เขียวจ้ะ ต้นไม้บ่ได้แห้งแล้ง บ่ได้เป็นสีเหลือง ระหว่างทางมาเห็นชายหาดก็พากันจอดเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นมันงาม วิวสวยสวยจ้ะ บ่อนนี้มีชายหาดพร้อม พู้นน่ะ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา จุดหมายปลายทางยายจิ๋วก็สิอยู่พู้นล่ะพู้น เกือบๆ สุดภูเขาพู้นล่ะจ้ะ พี่น้อง ออนซอนเนาะ น้ำใสใสจ้ะ ท้องฟ้าก็สวย ว่าแม่นสีเดียวกันเอาโลดกับสีท้องฟ้า งามงามจ้ะพี่น้อง เบิ่งน้ำเพิ่นใสใส เบิ่งเนี่ย ชายหาดเขาเจ้าก็สะอาดจ้ะ บ่มีขยะ น้ำใสใส เป็นตาออนซอน มื้อนี้อากาศดีจ้ะพี่น้อง 20 องศา ขนาดหน้าหนาวเด้นี่ยัง 20 องศาจ้ะ แต่ว่าก็บ่ทันเข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการเนาะจ้ะพี่น้อง โซนนี้สิเข้าหน้าหนาวก็สิประมาณเดือนธันวา มกรา กุมภานี่ล่ะจ้ะ สิหนาวของเขาเนาะ ยายจิ๋วก็อยากฮู้คือกันว่าหน้าหนาวของเพิ่นนี่สิหนาวส่ำใดเนาะจ้ะ นี่ก็มาแวะอีกจุดหนึ่งล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นชายหาดอีกชายหาดหนึ่งล่ะ ยายจิ๋วขับรถมานี่ ก็สิไปบ่สุดดอกพี่น้องจ๋า เอาไว้เที่ยวรอบหน้าเนาะจ้ะ รอบนี้ก็ขอหยุดพักจุดนี้ล่ะจ้ะ นี่ก็มีชายหาดให้เที่ยวคือกันพี่น้องเบิ่ง มื้อใหม่จั่งค่อยเดินทางต่อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิหยุดส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะพู้น มีคนว่ายน้ำนำเด้นั่น พู้นน่ะ เห็นบ่พู้น เพิ่นพากันลงว่ายน้ำ มื้อนี้อากาศอุ่นจ้ะ อากาศ 20 องศา บ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวพี่น้องจ๋า เบิ่งชายหาดเพิ่น หาดทรายเพิ่นก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ บางจุดก็สิมีก้อนหินจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นสาลงสาหร่ายอิหยังเพิ่นเอิ้นนี่เนาะจ้ะพี่น้องนี่ อยู่นำริมทะเลนี่ล่ะ แต่ว่านอกนั้นข้างนอกนี่ก็ใสอยู่จ้ะพี่น้อง เบิ่งน้ำเพิ่นติล่ะ ใสใส เพราะว่าพื้นข้างล่างนี่สิเป็นก้อนหินซะมากกว่าจ้ะ บ่ได้เป็นทราย เป็นก้อนหินจ้ะ นี่หินคือที่เฮาเห็นอยู่นำชายหาดนี่ล่ะพี่น้อง นี่หินจั่งซี้จ้ะ แต่ว่าวิวงามงามจ้ะ ช่วงนี้บ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวจ้ะ ไปทางใดก็เห็นแต่คนพื้นที่เพิ่น มันบ่แม่นหน้าเที่ยวเขาคือว่าล่ะเนาะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งจ้ะ ยายจิ๋วย่างมาเบิ่งว่ามันสิมีหยังให้เราเบิ่ง ก็บ่ได้มีเป็นอันหาดทรายดอกพี่น้อง มีแต่ก้อนหินจ้ะ ส่วนมากก็สิเป็นโรงแรม เป็นที่พัก เป็นร้านอาหารนี่ล่ะจ้ะ นำริมทะเลนี่ แต่ว่าตอนนี้เงียบเงียบจ้ะ โรงแรมร้านอาหารเพิ่นก็พากันปิดไว้จ้ะช่วงนี้ บ่มีนักท่องเที่ยว พี่น้องจ๋าเบิ่งก้อนหิน งามงามจ้ะ ลายเพิ่นงามงาม เอาไปแต่งสวนเบิ่งแหน่เนาะ คือบ้านเฮานี่ คือสิสวยจ้ะ อันนี้มีอยู่ทั่วไปนำชายหาดจ้ะพี่น้องจ๋า ลายเพิ่นงามงามจ้ะ สวยงามตามธรรมชาติจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ บ้านเฮาเพิ่นพากันซื้อไปแต่งสวนแต่งบ้านเนาะจ้ะ เอาเลาะชายทะเลแล้วก็มาแวะซื้อของกิน เข้าที่พักจ้ะพี่น้อง ออนซอน ออนซอน ซูเปอร์มาร์เก็ตเพิ่น ผลหมากรากไม้ ผักเพิ่นก็สดดีจ้ะ แล้วราคาก็บ่แรงจ้ะพี่น้อง เพราะว่าโซนนี้ของค่อนข้างถูกจ้ะ ป๊าด พี่น้อง เพิ่นยกเครือกล้วยมาไว้ในซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ ป๊าด เป็นตาออนซอนเนาะ มาเครือใหญ่กะด้อกะเดี้ยแท้ โอ้ย ยายจิ๋วก็สิย่างหาซอสบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้อง ไปเฮ็ดกับข้าวยายจิ๋วก็อยากกินอาหารไทยจ้ะ แต่ว่าแถวนี้ยายจิ๋วบ่ทันเห็นร้านเอเชียอยู่เนาะพี่น้อง ก็เลยหาซื้อซอสบ่ทันได้อยู่ หาซื้อเครื่องปรุงไปปรุงอาหารไทยบ่ทันได้อยู่จ้ะ ต้องไปหาเบิ่งว่าบ่อนใดเขามีร้านเอเชีย โอ้ย บักนัดเพิ่นก็มีเด้พี่น้อง คือบ้านเฮาแฮงจ้ะ พู้นน่ะ ร้านเอเชียบนเกาะนี่เพิ่นก็มีอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายจิ๋วก็ต้องไปหาเบิ่งว่ามันอยู่โซนใด มันอยู่ใกล้ทางใดจ้ะ ขนมเลนี่เพิ่นก็มีอยู่ทั่วไปเนาะ อยู่ประเทศใดก็มี จิ๋วก็มาหาซื้อผักซื้ออาหารไปไว้เฮ็ดกับข้าวยามเช้านี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ตอนแลงก็พากันกินข้างนอก เบิ่งติล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ซื้อหลาย ไปๆมาๆก็เต็มคือเก่าจ้ะ พู้น ย่างหารสดีหรือหาอันคนอร์บ้านเฮาสิไปเฮ็ดกับข้าว ก็จักเพิ่นอยู่โซนใดจ้ะพี่น้อง ยายจิ๋วก็เฮ็ดกับข้าวประเทศเพิ่นบ่เป็นเนาะจ้ะ เฮ็ดเป็นแต่อาหารบ้านเฮา จั่งว่าไปไสก็ยาก หาซื้อซอสซื้อเครื่องปรุงบ้านเฮาบ่ได้จ้ะ เครื่องปรุงบ้านเพิ่นก็บ่อึดบ่อยากดอกพี่น้อง แต่ว่ายายจิ๋วก็บ่มีความรู้เนาะ เฮ็ดกับข้าวบ้านเพิ่นบ่เป็นจ้ะ จักซอสนี่เพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยัง เอาไว้ปรุงอาหารชนิดใด ยายจิ๋วก็บ่รู้จ้ะ ย่างไปย่างมาก็มาเจอนี่จ้ะพี่น้อง น้ำมันหอยจ้ะ เอา ถึงบ่แม่นของจากบ้านเฮา แต่ว่าก็ทดแทนกันได้อยู่ มันก็คือน้ำมันหอยนี่ล่ะจ้ะ แล้วก็สิเอาอันซีอิ๊วขาวจ้ะพี่น้อง ไปไว้เฮ็ดกับข้าว ซอสเพิ่นบ่อึดบ่อยากจ้ะ หั้นบ่ฮู้ว่าสิซื้ออันใด เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ยายจิ๋วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามเด้อจ้ะ มาเบิ่งกันว่าคลิปหน้ายายจิ๋วสิพาไปเลาะทางใดเนาะจ้ะ สิไปโซนใดทิศใด ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า